โอ้ย
โดดดังล้างคันไว้ล้างคันไว้
เตี้ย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 
เออพอเล่นไปเล่นไปเดินมาดิเดินมาขวาดิ เดินมาดิ
เราถึงมือพี่เปล่า
อย่าเก่งดิวะ
ฮะ เชื่อป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหน่อย
อย่าล้างมากนะปากทีเลย
ค่อยนะค่อยเล่นค่อยเล่น
อืม
เล่นเล่นหน่อยผ่อนผ่อนเบรกหน่อยผ่อนเบรกหน่อย
ตะขออยู่ไหนตะขออยู่ไหน
ผ่อนเบรกหน่อยข้างหลัง มีมือจับแล้วทำนะ
โอ้ย
อย่าเพิ่งยกอย่ายกอย่ายก
มันโดดมันโดดมันเอง
สวิงอ่ะ สวิงไหนวะ
สวิงอยู่ข้างเรือข้างนี้
นี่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 เอเนี่ย
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะ
พี่วุฒิมาแล้ว
อ๋อ
เรียบร้อย ไม่ต้องแล้วครับ
เดี๋ยวสวิง
อย่ายกอย่ายก
อย่ายก
อย่ายก อย่ายก
เอออยากจะเอาหน่อยไว้
เห็นไหมเนี่ยเป็นรอดตายครับเขาเรียกว่ารอดตาย เริ่มลายเป็น ข้างหน้าข้างหน้าเปลี่ยนเป็นเหยื่อยังดูใหญ่แล้ว
ดูแล้ว